ผู้คนในสังคมของเรามีความรู้สึกว่าพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณอาจจะต้องพยายามทำความเข้าใจสักหน่อยนะ เพราะคำว่าเป็นหนึ่งเดียวกันของพวกเรานั้น กินความหมายที่กว้างมาก ซึ่งผิดกับความเข้าใจที่สังคมของคุณมี เช่น การที่คุณเป็นคนประเทศเดียวกัน คุณก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่คุณยังแบ่งแยกกับคนประเทศอื่น ดังนั้นความเป็นหนึ่งเดียวของคุณ จึงยังอยู่บนแนวคิดเรื่องการแบ่งแยกอยู่ดี เธออธิบาย ความเป็นหนึ่งเดียวของพวกเราคือ ทุกๆคนบนโลก เป็นเหมือนญาติพี่น้อง เป็นเหมือนพ่อแม่ เป็นเหมือนลูกหลาน ความรู้สึกตรงนี้จะดำรงอยู่ในใจพวกเราตลอดเวลา ดังนั้นเราจึงพร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะแบ่งปันทุกสิ่งที่เรามี ให้กับญาติพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นลูก น่าจะรู้สึกได้ง่ายกว่าสำหรับคุณ ถ้าคุณป้อนข้าวให้ลูก คงไม่มีพ่อแม่คนไหนถามว่า ที่ฉันป้อนข้าวให้ลูกเนี่ย ฉันจะได้อะไรตอบแทน หรือถามว่าวันไหนฉันไม่ป้อนจะเกิดอะไรขึ้น และถ้าวันไหนเขาไม่ทำ นั่นเพราะเขามีเหตุผลบางอย่างที่ดีกว่า เธอตอบ ความรัก เธอพูดพร้อมกับหันมาหาผม ฉันพยายามหาคำที่จะบอกความหมายของสิ่งนี้ ให้ใกล้เคียงที่สุด ฉันไม่รู้ว่าคนบนดาวโลกของคุณได้นิยามคำคำนี้ว่าอย่างไร แต่เท่าที่ฉันรู้สึกนะคำว่าความรักที่พวกคุณใช้กัน ก็ยังมีความหมายไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ของที่ฉันกำลังพยายามจะบอกกับคุณคำว่าความรักกับคำว่าเป็นหนึ่งเดียวกันสำหรับพวกเรามันคือคำคำเดียวกัน ที่จริงไม่มีคำว่าความรักสำหรับพวกเราด้วยซ้ำแต่สำหรับสังคมของคุณ ซึ่งมีความคิดพื้นฐาน เรื่องการแบ่งแยก สิ่งที่แสดงออกมาเป็นความรักจากพื้นฐานความคิดนี้ จึงไม่ตรงกับความเป็นจริง พวกคุณก็เลยต้องบัญญัติคำขึ้นมาใหม่ ที่ผู้คนเรียกมันว่าความรักนี่แหละ ดังนั้นความรักในความหมายของคุณกับความหมายของพวกเราจึงไม่เหมือนกันเลย คนบนโลกนี้ถนัดที่จะพูดจาวกวนนะครับ ผมพูดหยอกเธอเล่น เมื่อคุณเป็นความรักแล้ว คุณจะเข้าใจมันแบบที่ไม่ต้องให้ใครมาอธิบายเลย เธอทิ้งท้ายด้วยคำพูด ที่ดูเหมือนจะมีความหมาย ผมรู้ว่าที่คุณพูดมานี้ต้องมีความหมายมากกว่าที่ผมเข้าใจแน่นอน แต่ผมก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ผมจะจำมันไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมพูด ขณะนี้ดวงอาทิตย์เริ่มตั้งฉากกับศีรษะของเราแล้ว ผมเริ่มรู้สึกเหนื่อยและกระหายน้ำมาก โคฮารุ ผมขอไปหาน้ำดื่มสักหน่อยนะครับ ผมเรียกเธอให้หยุด ข้างหน้าจะมีจุดตัดกับลำธารค่ะ เดินลงไปจนสุดทางนี้ก็จะเจอพอดี เราค่อยพักกันตรงนี้ดีไหมคะ เธอแนะนำ ได้ครับ โชคดีที่ทางที่เหลือนั้นเป็นทางลงเขา ผมจึงไม่ต้องออกแรงสักเท่าไหร่ แค่ค่อยๆประคอง ไม่ให้กลิ้งลงไปเท่านั้น พอเดินลงมาถึงจุดที่ต่ำที่สุด เราก็พบกับลำธารขนาดเล็กทันที เมื่อไปถึง ผมจึงรีบก้มลงไปควักน้ำมาดื่มอย่างหิวกระหาย คุณนั่งพักที่นี่ก่อนนะคะ ฉันจะขอไปทำธุระส่วนตัวหน่อย โคฮารุพูดจบ ก็เดินเลาะลงไปตามลำธารด้านหนึ่ง ผมนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง โดยเอนพิงม้วนกระดาษที่แบกมา สายลมที่พัดเอื่อยๆ ประกอบกับความเหนื่อยล้าทำให้ผมเผลองีบหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ขณะที่ผมกำลังหลับอยู่ อยู่ๆ ก็รู้สึกมีลมหายใจดังฟืดๆ อยู่ใกล้ใบหน้า และเมื่อลืมตาขึ้น ก็พบกับสิ่งที่ทำให้ผมตกใจสุดขีด สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมคือ เสือโคร่งตัวใหญ่ยักษ์ ยืนค่อมตัวผมอยู่ เฮ้ย เสือ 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 ผมตะโกนลั่นออกมาด้วยความตกใจ ตาผมเบิกโพลง ขนแขนและขนหัวตั้งชูชัน เนื่องจากความกลัว ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ผมจึงใช้มือและเท้าดันตัวเองให้ถอยหลังไปกับม้วนกระดาษแบบสุดตัว แต่ยิ่งถอย เจ้าเสือร้ายก็ยิ่งตามมา พร้อมกับทำเสียงคำรามในคอเป็นเสียงต่ำๆ